สวีดัสสวัสดีพบกับช่างยูเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาในค่ายของ Ford Ranger เหมือนเดิมครับเป็น T6 ครับเครื่องเป็น Wildtrak นะครับเครื่อง 3.2 ครับ ขับ 4 นะครับ ก็โดยเคสนี้ลูกค้าขับเข้ามาด้วยการแจ้งว่านะฮะแอร์เย็นน้อยเย็นไม่ฉ่ำครับทำการ ตรวจเช็คนะครับพบปัญหา ก็ 1-2 จุดนะครับหลักๆนะครับฟรีปั๊มยังใช้งานได้ครับเลขไมล์ยังไม่ถึง 100,000 ครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าจาก แถวเทศบาลท่าโขงครับที่มาใช้บริการก็เป็นลูกค้าในพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่า manifold gauge กันครับดูเพลินนะเหมือนจะปกติแต่ไม่ปกติครับ มาให้ดูค่า manifold gauge นะครับด้าน suction นะอยู่ที่ 31 PSI high pressure ครับ250 ครับ นี้พัดลมทำงาน speed แรงอยู่นะครับ speed แรงอยู่ครับแต่ยังไม่ได้เต็มที่เอามานี่ครับ เอามานี่เอามานี่เอามานี่ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับความแรงการกินลมนะครับ นะครับมาให้ดูความแรงลมนะครับไหนนะครับภายนอกครับ 38.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับยังกินลมไม่เต็มที่นะครับนี่ครับ ก็มาให้ดูความเย็นตอนนี้นะครับที่ทำได้ครับหน้าช่องแอร์ครับ 12.4 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิภายนอกนะฮะ 40.2 ครับ ขึ้นไปที่ 12.8 แล้วนะครับมาให้ดู ช่องแอร์ซ้ายและขวานะครับ นี่นะครับ ฝั่งขวานะครับ ก็เหมือนจะปกตินะครับ แต่พอมาดูฝั่งซ้ายนะครับ ค่าตัวเลขนั้นคือ ดีดสวิงขึ้นไปครับเกือบเท่าตัวนะครับอันนี้ก็ servo ลูกค้านะครับมีปัญหานะครับจะนั่งนะ จะมีเสียงค่อนข้างที่จะได้ยินชัดเจนนะครับเวลาปรับเฟือง หรือว่าเพิ่มอุณหภูมิให้เขานะครับ ก็จะดังนะครับ อันนี้ก็ได้แจ้งลูกค้าเรียบร้อยนะครับก็โดยแค่นี้ก็จะทำการ flushing นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเปลี่ยนวาล์วไดเออร์นะครับแล้วก็จะแก้ไขอาการ servo ให้ลูกค้าไปนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็ติดตามชมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ ปรับ นี่ โอเคนะครับ ในส่วนของเครื่องสแกนก็นะครับ ก็ตัวนี้ก็มีโค้ดโชว์อยู่1โค้ดนะครับการกำหนดค่ากลางเนาะ นี่นะครับก่อนแก้ไขนะครับแต่ของใน servo ไม่ขึ้นฟ้องครับแต่ว่าทำงานเพี้ยนอยู่ครับปนลมร้อนออกมานะครับ นะครับโอ้ย วันนี้ช่างยูก็รู้สึกว่าจะไม่สบายนะครับ นี่นะครับ ก็1โค้ดครับทำการเคลียร์ไปแล้วแล้วก็เหมือนจะไม่ออกนะครับ ตัวนี้ออกครับ โอเค ก็ตามนั้นครับเดี๋ยวขอตัวทำงานสักครู่นึงครับ ผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการ flushing เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ นี่ครับ โดยเครื่องติ้งคาย AC 100ครับตอนนี้ก็เครื่องก็กำลัง ดำเนินการนะครับ flushing อยู่นะครับเสร็จจากนี้ ช่างยูก็จะทำการเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์ expansion valve นะครับแล้วก็แก้ไขระบบฮีเตอร์นะครับให้ลูกค้านะครับ เอามาให้ดู
ปกติมันสีเขียวอย่างเงี้ยเหรอพี่
ขั้นตอนของการ flushing อันนี้ดูดีๆจะมีเหลืองนะพี่ นี่ เขียวนี่เขาเติมมาจากโรงงานอยู่แล้ว นี่นะครับ สีน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะเหลืองเสื่อมสภาพครับนี่ โอ้ ขั้นตอนการ flush ในรอบสุดท้ายแล้วนะครับ น้ำมันคอมที่เห็นก็เหลืองเสื่อมสภาพนะครับ ก็มาให้ดูเซตอะไหล่เดิมนะครับที่ ช่างยูได้ทำการถอดรื้อออกมานะครับก็อันนี้จะเป็น expansion valve นะครับดูข้างในนะดูดีมีเขม่านะจากความร้อนสะสมนะ นี่นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนนะทุกๆ 60,000 โลครับรถลูกค้าจะแสนแล้วเนาะใช้กรองเออร์ครับ 30,000 กิโลเมตรนะนี่นะครับ ใช้กรองเล็กนิดเดียวนะครับของ Ford นะฮะกรองแอร์นะฮะก็ตันสกปรกครับจะได้ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับผมนี่นะครับ ก็มาดูเซตอะไหล่ใหม่นะที่ช่างยูทำการติดตั้งเข้าไปให้ลูกค้านะครับ ก็เป็น expansion valve นะครับเป็นอะไหล่แท้นะครับเป็นเซตฟื้นฟูระบบแอร์นะครับนี่นะครับ เป็นอะไหล่แท้นะครับ Ford เลยนะครับ เซตกรองแอร์เป็นงานของ Denso Cool Gear ครับน้ำมันคอมก็จะเปลี่ยนถ่ายตวงให้ใหม่นะครับเป็น Denso Oil 8นะครับ กรองแอร์นะคุณภาพโปรเทคนะฮะตรงเบอร์ตรงรุ่นนะครับ มา ก็เปลี่ยน O-ring ตามจุดข้อต่อที่ถอดซ่อมครับทั้งหมดนี้ก็ประมาณนี้ครับจะทำการ ประกอบให้ลูกค้าครับ ตั้งกรองแอร์เรียบร้อยครับ ใส่ฝาปิดกรองแอร์เรียบร้อยให้ดูน้ำมันคอมเพรสเซอร์เดิมนะซ้ายมือนะที่เสื่อมสภาพที่ทำการ drain ออกมานะครับเป็น used oil นะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่ครับเป็น new oil นะครับสีจะใสนะผมจะทำการเอาเข้าระบบให้ลูกค้าครับ ครับ ระบบก็กำลังทำการนะฮะ ดูดน้ำมันคอมเข้าไปนะฮะผ่านสาย low high เข้าไปนะนี่นะฮะ ไปแล้วไปแล้ว ก็ลดลง ลดเร็วอย่างต่อเนื่องนะครับ การฉีดล้างทำความสะอาดนะฮะแผงรังผึ้งแอร์และเป็นคอยหม้อน้ำครับ มาดูค่าเกจหลังทำการแก้ไขครับ High Pressure ครับ150ครับ อันนี้แอร์ตัดนะครับผม มาดูด้าน suction กันอีกสักครู่หนึ่งครับ อันนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานครับ ให้ดูครับ suction นะลงมาที่นะฮะ25 psi นะครับผมนี่ครับ ดูนะครับ อาการมอเตอร์ servo เพี้ยนนะครับเขาจะขยับเฟืองเองทำให้เปิดลมร้อนนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ ดูนะฮะความเย็นหลังจากที่ช่างยูทำการแก้ไขปรับตั้งมอเตอร์ servo ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะฮะ ก็ไปดูครับฝั่งซ้ายฝั่งคนนั่งครับลงมาที่ 7.8 ครับฝั่งขวา 8.6 ครับ นี่นะครับอุณหภูมิภายนอกครับ 32.8 นะครับผม ก็ลงมาอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงในแอร์ตัดต่อนะครับผมนี่นะครับ ก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับเคสนี้ก็ปรับตั้งมอเตอร์ servo ให้ลูกค้าใหม่นะครับผมนี่นะครับ ความเย็นนั้นก็กลับมาใกล้เคียง balance กันครับหนีกันไม่เกิน 1 องศาเหมือนเดิมครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับเคสนี้นะฮะสำหรับใครนะฮะที่มีปัญหานะครับ อาการเย็นบ้างไม่เย็นบ้างหรือเย็นไม่ฉ่ำนะครับออกมาจากช่องแอร์นะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่างยูก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีๆต่อไปหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ EP หน้า ครับผม Ford Ranger นะครับขอบคุณลูกค้าจากท่าโขงที่มาใช้บริการร้านยูออโต้แอร์ครับ